วันที่1ใช่ไหมคุณพรพัฒน์
ใช่ค่ะ
วันดีๆนะครับวันปีใหม่จะพาท่านผู้ชมไปหวาดเสียวตื่นเต้นหน่อยคุณนะครับ
อ๋อคือคุณจะให้นี่นอกจากสนุกสนานเฮฮายังต้องหวาดเสียวให้ชีวิตได้ตื่นเต้นกันตลอดปีใหม่ด้วยนะ
เอ้า เติมรสชาติของชีวิตเข้าไปคุณนี่
โอ้โหสุดยอดเลยพาใครพาไปดูฮะ
นะครับ เดี๋ยวลุยคุยข่าวนะครับจะพาไปดูว่าเครื่องเล่นที่ว่านี้นะครับมันตื่นเต้นหวาดเสียวแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวในเอเชียนะครับที่อยู่บ้านเรานี่นะไปดูพร้อมกันเลยครับ
เดี๋ยวลุยข่าวนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีครับและที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมนี่นะฮะคือเครื่องเล่นที่มีแค่หนึ่งเดียวในเอเชียครับ
ในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องเล่นใหม่ๆ ที่จะสร้างความมันและความเสียวไปพร้อมกัน ต้องนี่เลย Flying Macaw นำเข้ามาจากประเทศเยอรมนี ความสามารถของเจ้าเครื่องนี้นะครับ จะหมุนบินเป็นแนวระยะประมาณ 45 องศา ด้วยความเร็วกว่า 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผู้เล่นสามารถบังคับปีกให้ตัวเราหมุนตามลมได้ถึง 360 องศา
เก้าอี้เราครับทุกตัวในนี้นะครับ มันจะหมุนได้นะครับ หมุนแบบนี้เลยครับ
เจ้า Flying Macaw ในบ้านเรานะครับ เป็นเครื่องที่ 4 ของโลก อีก 3 เครื่องจะอยู่ที่ประเทศเยอรมนี แคนาดา และอังกฤษ ถือได้ว่าเป็นเครื่องเดียวในเอเชีย ส่วนเรื่องของราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 33 ล้านบาท ยังมีอีกหนึ่งเครื่องเล่นนะครับ ที่เดี่ยวลุยคุยข่าว จะพาท่านผู้ชมไปรู้จัก Zero Gravity ที่นำเข้ามาจากประเทศอิตาลี หลักการทำงานเมื่อผู้เล่นเข้าไปอยู่ด้านใน จะถูกแรงหมุนและเหวี่ยง จนผู้เล่นจะมีสภาพร่างกายเหมือนหลุดออกจากแรงโน้มถ่วงของโลก อีกทั้งยังเป็นเครื่องเดียวในเอเชียอีกด้วย
บางทีสมมติเป็นเราเนี่ยอยากไปเที่ยวต่างประเทศไปเล่นดิสนีย์แลนด์หรือว่าเล่นอะไรก็แล้วแต่ต่างประเทศ แต่ว่าเราพีน่า Property เนี่ยนะครับ
ครับ
นำเครื่องเล่นนี้มาเนรมิตที่ชะอำเราเนรมิตในแนว Moroccan style แล้วก็บรรจุเครื่องเล่นไว้ด้วยสำหรับลูกค้าที่เป็นวัย extreme คือดึงดูดให้คุณเรามาเที่ยวที่เมืองไทย
อืม
เป็นเครื่องเล่นจากต่างประเทศ แม้แต่เกาหลีญี่ปุ่นมาเลเซียสิงคโปร์พวกนี้ก็ยังไม่มีเครื่องเล่นนี้นะครับเพราะเราเป็นหนึ่งเดียวในเอเชียนำมาเล่นที่บ้านเรานำดึงดูดเงินท่องเที่ยวเข้ามาในบ้านเราทั้งหมดเลยแม้แต่ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาก็ยังเห็นว่าโอ้โห
อืม
บ้านเขาก็ยังไม่มี
ถึงเวลาเดี่ยวลุยคุยข่าวจะขอลองเข้าไปสัมผัสความมันด้วยตัวเองทั้งสองเครื่องเลย ว่าจะมันแค่ไหนกันเชียว เป็นไงครับ สุดยอดไหม โอเค วันนี้ผมไม่ได้เล่นกับน้องนะผมไม่ไหวเดี๋ยวอ้วกนะให้น้องเขาเล่นเอา ไม่ไหวยอมไป โทรศัพท์ใครครับ เป็นไงบ้างครับวันนี้ที่เดี่ยวลุยข่าวนะครับพามาสัมผัสความมันและเสียวขนาดนี้ ถ้าใครอยากจะมาลองนะครับก็มาเล่นกันได้ วันนี้เดี่ยวลุยข่าวต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
น้องเดี่ยวแจ้งมานะครับคุณพรพัฒน์แหมใจดี
ว่า
ปีใหม่นะครับจะมอบตุ๊กตาให้ท่านผู้ชมหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะได้เลยครับ ท่านไปกดไลค์ที่ Facebook เดี่ยวลุยคุยข่าว แล้วก็พูดคุยเข้ามานะครับว่าเป็นแฟนพระรามเก้าข่าวเช้า
อ่า
เดี๋ยวถูกใจน้องเดี่ยวเดี๋ยวส่งตุ๊กตาให้เลย
อืมนะส่งตุ๊กตาให้ด้วยนะคะก็พูดถึงเรื่อง
ครับ